ชาวจีนตั้งข้อสงสัยไอศครีมลนไฟไม่ละลาย ชาวโซเชียลจีนรายหนึ่งได้โพสต์คลิปวิดีโอการทดสอบไอศครีมที่ประเทศจีน จนกลายเป็นไวรัลไปทั่วโซเชียล พวกเขานั้นกล่าวว่าไอศครีมมะพร้าวยี่ห้อนี้ ถูกวางที่อุณหภูมิห้อง สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส เป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมง แต่ก็ยังละลายไม่หมด ซึ่งเขาก็ยังได้ทำการทดสอบต่อไป โดยใช้ไฟแช็กจุดไฟ คล้ายกับการย่างไอศครีม แต่ผลปรากฏว่าไอศครีมถูกอบจนกลายเป็นสีดำและมีควันขึ้น แต่กลับไม่ละลาย และยังคงรูปไอศครีมไว้ ซึ่งหลังจากคลิปนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมาย อาทิเช่น ทำมาจากอะไร แข็งแกร่งมาก หรือทุกคนก็รู้ดีว่ามีสารปรุงแต่งอยู่ด้วย แต่ฉันไม่เคยคิดว่ามันจะเกินจริงขนาดนี้ แต่เมื่อต้องรับมือกับข้อโต้แย้งของชาวโซเชียลที่ว่าทำไมไอศครีมไม่ละลาย ผู้ผลิตไอศครีมยี่ห้อรายดังกล่าวจึงได้ออกมาอธิบายว่า จริงๆแล้วไอศครีมละลายแล้ว แต่เนื่องจากคาราจีแนนถูกเติมเพิ่มเพื่อความหนืด ไอศครีมจึงไม่กระจายออกไป และเสียรูปเหมือนน้ำ